สวัสดีสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้า นี่เทอร์โมมิเตอร์รุ่น CK ที หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ตัวนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวกล่อง คือจะเห็นได้ว่ามันเป็นภาษาจีนเห็นไหม นี่จีน นี่ก็จีน ข้างหลังจะบอกสเปคนะครับ นี่ แล้วก็วิธีการใช้งานนะฮะ ก็เอาไว้ใช้กับอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย ทีนี้ครับ หลายคนคงมองว่าภาษาจีนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยาก มันไม่ใช่ภาษาไทย มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะฮะที่ที่เราจะพอเดากันได้นะฮะ แต่ไม่ต้องกลัวครับผม ในกล่องมีมาเรียบร้อยครับผม คู่มือภาษาไทยครับ อ่า ในนี้ก็จะมีคู่มือภาษาไทย แล้วก็ของเดิม original ก็คือภาษาจีนครับผม แล้วก็ใบรับประกันนะครับ นี่ อันนี้ตัวนี้ อย่าให้หาย อย่าให้หาย รับประกันหนึ่งปี แล้วก็ซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งานครับ แล้วก็นี่ครับ นี่คือสิ่งที่บ่งบอกให้รู้ว่าผลิตเมื่อไหร่ ในนี้เขาจะเขียนว่าผลิตวันที่ สิบสี่ เดือนสามครับ ดูฮะ สิบสี่ เดือนสาม ที่ผ่านมานี่เองนะครับ อ่ะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง นี่เรามาดูพระเอกของเรา นี่พระเอกของเราก็คือตัวนี้นั่นเอง รุ่น CK ที หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง อ่า ของแท้ดูยังไง ของแท้ดูยังไง ของแท้ดูตรงนี้ ตัวสติกเกอร์ เห็นไหม เห็นไหม สติกเกอร์ มันจะมีสีดำๆอยู่ตรงนี้ฮะ มันคือ serial number ครับ serial number ตัวนี้ สมมุติมีอยู่ สิบ เครื่อง สิบ เครื่อง serial number ตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกัน อ่าฮะ ลองไปดูฮะ ของปลอมในท้องตลาด คือสติกเกอร์ตรงฝั่งเนี้ย คือไอ้ตรงนี้มันปุ่มใช่ไหม สติกเกอร์ตรงฝั่งเนี้ย คือมัน มันแบบทึบๆอ่ะ แล้วก็แบบเขียนแค่ว่าแบบใช้ถ่านขนาดเท่าไหร่ ใช้ไฟกี่โวลต์ อะไรอย่างเงี้ย บอกว่าระยะห่างเท่าไหร่อะไรยังไง แค่เนี้ย แต่สิ่งที่ถูกต้องก็คือ นี่ของแท้มาจากโรงงานที่แท้จริง ฟึบ มันจะต้องมีสเปคพวกนี้อยู่ครับ นี่คือมาตรฐานของของตัวเทอร์โมมิเตอร์ ปืนวัดค่าอินฟราเรดเนี่ย นี่คือมาตรฐานของมันเลย คือเราจะต้องระบุสเปคที่ตัวเครื่อง ครับผม อ่า ตัวนี้ มีอยู่สองฟังก์ชันให้เราเลือก เป็นแบบอนาล็อก ก็คือเราสามารถเลื่อนไปข้างหน้าและข้างหลังได้ อ่ะฮะ เลื่อนทำไม เลื่อนทำไม ก็คือเลื่อนเพื่อที่ให้รู้ว่าเราจะวัดอะไร สมมุติว่าเราจะวัดอุณหภูมิร่างกายคน อะไรเงี้ย เราก็เลื่อนมาข้างหลัง โชะข้างหลังเนี่ย ซึ่งในคู่มือเขียนบอกไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากจะวัดข้างหน้า ไอ้ข้างหน้าใช่ไหม ปุ๊บ เลื่อนไปข้างหน้า วัดอะไร วัดอาหาร น้ำ นม เอ่อ เครื่องใช้ไฟฟ้า เอ่อ เครื่องจักรต่างๆ คือเลื่อนไปข้างหน้า นะฮะ แต่ในกรณีนี้คือเราจะวัดร่างกายมนุษย์ที่ นี่นี่เราต้องกดที่นี่นะครับเลื่อนมาข้างหลัง เราจะเลื่อนเป็นแบบอนาล็อก ส่วนอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นรุ่น CK ที หนึ่งห้าศูนย์สาม คือมันไม่ต้องเลื่อนไงมันกดที่ตรงนี้ได้เลย นะฮะแต่สเปคข้างในเหมือนกันโอเคทีนี้ ตัวต่อมา ปุ่มหลังนี่มีสามปุ่มใช่ไหมปุ่มหลังเนี่ยก็คือปุ่มเมนู ปุ่มนี้บวกลบนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีไว้ทำไมเพื่ออะไรนะฮะโอเคในอันดับแรกนะเราก็ต้องใส่ถ่าน ถ่านเนี่ยเราก็ไปแกะตรงตูดมัน ถ่านที่ใช้นะครับก็เป็นถ่านขนาดเอ่อ สอง เอ นี่ สอง เอ สองก้อน นี่ใส่ไปแล้ว เดี๋ยวกำลังใส่อีกก้อนนึงแป๊บหนึ่ง ใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการเปิดเครื่องก็ไม่ยากก็กดหนึ่งทีโป๊ะแล้วปล่อย มันก็จะทำการเปิดเครื่องเอง โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดอุณหภูมิร่างกายเอาละครับพร้อมยัง ไม่อยากอยู่แล้วกดปล่อยอืม สามสิบหกจุดสี่ครับ อีกทีนึง ก็ สามสิบหกจุดสี่ เนี่ยไอตัวหน้าจอของเราเนี่ยคือหน้าจอใหญ่โอเค แล้วก็ข้างล่างเห็นไหมครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามตรงนี้นี่บอกอะไรก็คือบอกจำนวนครั้งคือตัวนี้มันมันมีหน่วยความจำ record ได้สามสิบสอง record คือสมมุติว่า เราเอาไปวัดโรงงานสมมุติสมมุติเอาไปวัดลูกของเรา นะฮะสมมุติลูกเราเป็นไข้สมมุตินะลูกเราเป็นไข้แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนตอนเที่ยงคืนเอ้ยตอนตีหนึ่งปุ๊บเราวัดอุณหภูมิลูกเราครั้งที่หนึ่ง โป๊ะเข้าไป เฮ้อ สามสิบหกจุดหกมันร้องทำไมมันถึงร้องเพราะผมตั้งเอาไว้เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมตั้งอะไรไว้โอเค ทีนี้โอเคเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้จากยี่สิบสามตอนนี้ก็เป็นยี่สิบสี่แล้วก็คือนี่คือครั้งที่ยี่สิบสี่มันบันทึกได้สูงสุดคือสามสิบสองครั้งนะครับก็คือ ถ้าสมมุติเราลองคิดดูว่าครั้งที่หนึ่งเราไปยิงลูกเราตอนตีหนึ่งมันก็จะบอกว่า สมมุติว่าเราวัดได้สามสิบหกจุดห้า สมมตินะวัดได้ สามสิบหกจุดห้า อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาวัดตอนตีสองดูว่าวัดได้เท่าไหร่อ้าวได้ สามสิบหกจุดเจ็ด อย่างเงี้ยสมมุตินะอ่ะฮะแล้วก็วัดตอนตีสามอีกทีนึงเนี่ยเรามีระยะห่างของไทม์ไลน์ก็คือทุกๆหนึ่งชั่วโมงเราจะวัดอุณหภูมิลูกเรา นะฮะมันก็จะสามารถเราก็จะสามารถที่จะรู้ได้ว่าเฮ้ย ตอนตีหนึ่งลูกเราอุณหภูมิเท่าไหร่ตีสองเท่าไหร่ตีสามเท่าไหร่ก็คือเราสามารถเช็คได้จาก memory ที่อยู่ในตัวนี้คือมันบันทึกได้สูงสุดคือสามสิบสองครั้งนะครับ เราก็เลื่อนกดถ้าเราอยากจะรู้อยากอยากจะดูตอนอุณหภูมิที่เท่าไหร่เราก็เราก็กดบวกลบตรงนี้ฮะเนี่ยสมมติเห็นไหม นี่ นี่ อ่ะอันนี้คือยังยังไม่เคยไปถึงครับ อ่ะฮะ เดี๋ยวนะครับปึ๊บกด สมมุตินะอ้าว สามสิบหกจุดสี่เนี่ยฮะ เห็นไหมก็คือเนี่ยครั้งที่ยี่สิบห้านะแล้วเราก็อยากรู้ว่าอ้าวครั้งแล้วครั้งที่ยี่สิบสี่ล่ะเราได้เท่าไหร่ เห็นไหมเดี๋ยวมันก็จะบอกข้างล่างเลยครับว่าได้เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวลองกดลงไปอีก อ่าต่อไปเห็นไหม มันก็สามารถเช็คได้ครับว่าแต่ละครั้งเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ได้บ้างเราสามารถที่จะมาหาค่าเฉลี่ยหรือว่าเราจะมาตรวจสอบดูว่าเฮ้ยว่าแบบเฮ้ยอุณหภูมิลูกเราลดลงไหมหรือว่าเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่คือข้อดีของการที่มี memory ที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ อ่ะแล้วทำไมเมื่อกี้เครื่องถึงร้องอ่าสามสิบหกจุดเท่าไหร่เมื่อกี้ สามสิบหกจุดหก มันถึงร้องเพราะว่าผมตั้งเอาไว้เครื่องนี้ถ้าเครื่องของแท้เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้มันแจ้งเตือนคือแบบให้มันร้องเตือนนะฮะตอนที่อุณหภูมิที่เท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นไข้เนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหก หรือจุดเจ็ดอย่างเงี้ยสมมุติอะอ่ะตีคร่าวๆสมมุติว่าคนที่ป่วยสามอุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า สมมุตินะสมมุตินะโอเคเราก็ไปตั้งที่เครื่อง สามสิบเจ็ดจุดห้า ทีนี้เราก็ไม่ต้องสนใจละ สมมุติเรามีคนลูกค้าเดินมามาเดินมาเดินมาเดินมาเรายิงที่หัวเลยโป๊ะเข้าไป นะ สามสิบหกจุดห้า เห็นไหมมันร้องทันทีคือคือเราไม่จำเป็นที่ต้องแบบไปดูทุกครั้งว่าเฮ้ยอุณหภูมิเท่าไหร่แบบเฮ้ย ป่วยไหมเป็นไข้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยคือแบบไปถึงปุ๊บจ่อยิงเลยปัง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 ถ้าเกิดว่าเอ้ยไอ้นี่ ที่เราตั้งไว้ใช่ไหม สามสิบหกจุดห้า ปุ๊บถ้าเกิดเราตั้งปุ๊บพอกดปั๊บเข้าไปแล้วมันร้องขึ้นมานั่นแสดงว่าเอ้ย คุณโดนละคุณโดนละโดนละอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ สามสิบหกจุดห้า คำถามคือเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้กดที่เมนูฟังก์ชันนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะฮะผมสอนวิธีการ ปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นไว้อยู่ในคู่มือเรียบร้อยหมดแล้วก็คือ สามารถตั้งได้นั่นเองนะของแท้ต้องตั้งได้อ่ามันมันไม่ใช่ ข้อดีของมันมีอยู่แค่นี้นะไม่ใช่นะคือของแท้เนี่ยมันมีฟังก์ชันเยอะกว่านั้นของแท้มันสามารถตั้งค่าเขาเรียกว่าอะไรค่าเบี่ยงเบนค่าเรียกว่าค่าเบี่ยงเบนค่าผันแปรค่าค่าชดเชยอ่าเราเรียกกันว่าค่าชดเชยแล้วกัน มันสามารถตั้งค่าชดเชยที่ตัวเครื่องได้ครับผม สมมุติว่าคุณ มีเพื่อนอยู่ที่ออฟฟิศหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยหรือว่า อะไรก็ตามนะแบบว่า เขามีปืนอีกกระบอกหนึ่ง ถือไปเนี่ย กับปืนกระบอกนี้แล้วมูลค่าอ่าราคาที่เขาซื้อมาคือแบบของของของดีมากอะไรเงี้ย อ่าอย่างเช่นแบบพวกไมโครไลท์อะไรเงี้ยคือแบบไมโครไลท์นี่แบบ ก็รู้อยู่ว่าว่าว่าของมันดีแต่ว่ามันแพงมากโอเคสมมุติว่ามันอยู่ที่ประมาณเครื่องละ สี่พัน ห้าพัน ปุ๊บใช่ไหมแล้วเครื่องนี้มันถือว่า มันเที่ยงตรงมาก เราเอาปืนนั้นมา แล้วเราก็เอาปืนของเรามา เนี่ยแล้วเราก็ไปยิงเลย โพะเข้าไป เครื่องที่ราคาแพง สมมติเครื่องที่ราคาแพง วัดได้ สามสิบหกองศา สมมติ สามสิบหกองศาเป๊ะเลยนะ แล้วเราเอาเครื่องนี้ยิงปักเข้าไป ได้ สามสิบหกจุดสี่ นะ ไม่เท่ากัน ห่างกันจุดสี่องศา ถูกไหม ทีนี้คำถามคือของแท้ทำยังไงต่อ ของแท้มีฟังก์ชันพิเศษ สามารถไปปรับค่าชดเชยได้ แล้วก็กดที่เมนูโพะเข้าไป แล้วก็กดลบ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  เพื่ออะไร เพื่อให้มันลบ ศูนย์จุดสี่ องศา นี่ แล้วเราก็ตั้งได้ เนี่ยตัวเนี้ยตั้งได้ ตั้งได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ยิงเลยครับ ยิง เอาของแพงยิง โอ้มาปุ๊บ สมมติได้ สามสิบหก องศา เครื่องของถูก ยิงเข้าไป รุ่นนี้เลยนะ ยิงเข้าไป โป๊ะเข้าไป มันก็จะได้อุณหภูมิเท่ากัน นะ แต่มันอาจจะมีเบี่ยงเบนนิดหน่อยนะ เพราะว่าเครื่องตัวเดียวกันนี่แหละ ยิงสองทีแม่งก็อาจจะไม่เท่ากันก็ได้ ต่อให้แพงก็ตาม มันขึ้นอยู่กับอะไร ระยะห่างนะ แล้วก็อากาศนั้นๆที่มันผ่านอยู่เนี่ย แล้วก็ผิวของเรา อุณหภูมิร่างกายของเรา ผิวหนังของเราที่มันรับ ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ มันก็ไอ้ข้างนี้แอร์เย็น ข้างนี้แอร์ไม่เย็น ข้างนี้ก็ต้องร้อนกว่าใช่ไหม ข้างนี้ก็เย็นกว่า ดังนั้นก็ยิงข้างเดียวเลย โพะเข้าไป เดี๋ยวรู้เรื่อง อ่าฮะ แล้วมีอะไรอีก ฟังก์ชันก็มีฟังก์ชันเปิดปิดเสียงนะฮะ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ เปลี่ยนแปลง เอ่อ หน่วยวัดจากองศาเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์อย่างเงี้ย มันมีทั้งหมด สี่ ฟังก์ชันนะ ตัวเครื่อง ก็ถามว่าดีไหม ผมว่าดีนะ มันดีกว่าไอ้ตัวที่อยู่ในท้องตลาดที่มันแบบเป็นกิ๊กก๊อกอะที่มันแบบตัวเบาๆแล้วก็ไม่มี serial number คือของแท้เนี่ยมันจะต้องใช้ได้ถึง สี่ ฟังก์ชันนะฮะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยชิปที่อยู่ข้างในเนี่ยคือมันทำมาดีอะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง มันคงไม่ใช่แบบไอ้ตัวกิ๊กก๊อกที่แบบว่าถอดหัวออกมาโป๊ะเข้าไปแล้วก็ยังยังแบบตรวจสอบอะไรเงี้ยได้อะไรเงี้ย เอ่อ ต่อให้มันเป็นไอ้ตัวนี้นะฮะ คือถึงแม้ว่าทุกคนจะมองว่ามันเป็นของจีน ภาษาจีน โอเค มันคงอาจจะเข้าใจยาก แต่ว่า คู่มือมีอ่ะ คู่มือภาษาไทยมีอ่ะ กลัวอะไรอ่ะ แล้วอีกอย่างคือเวลาเราใช้เนี่ย เราใช้แค่ครั้งเดียวเราก็รู้แหละว่าอะไรคืออะไร คือแบบ มันไม่ได้ใช้งานยาก มันใช้งานง่าย ครับ ไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยฮะ ก็วันนี้เรามารีวิวกันกับเจ้าตัว เทอร์โมมิเตอร์อินฟราเรด CK T หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว CK T หนึ่งห้าศูนย์สาม ตัวนั้นก็จะเหมือนกับตัวนี้แหละ จะต่างกันตรงที่ตัวนั้นอ่ะจะไม่มีปุ่มสไลด์ตรงนี้ ที่เลือก แบบอนาล็อกอ่ะตัวนั้นมันจะเลือก มันก็เลือกแบบอนาล็อกนั่นแหละ แต่ว่ามันเน้นกดปุ่มเอาอย่างเดียว อ่ะฮะ ของแท้ก็จะต้องมี มีอะไรอ่ะ ก็มีใบรับประกัน มี serial number แล้วก็มีคู่มือที่ ผมทำไว้ แจกอยู่ในนั้นพร้อม นะครับผม ยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้ฮะ ก็เราก็ยินดีให้คำปรึกษาครับ บางคนหลายคนที่เข้ามาปรึกษา อย่างเช่นแบบสมมุติว่า เออแบบซื้อเทอร์โมมิเตอร์คล้ายๆแบบนี้นะ แต่เป็นภาษาอังกฤษ คือเขาเชื่อใจไง มั่นใจว่าภาษาอังกฤษมันต้องดี คืออย่างน้อยอ่ะคือ มันดีกว่าภาษาจีนอ่ะเขาว่าอย่างนั้น แต่สุดท้ายคือที่เข้าแวะเข้ามาถามก็คือว่ามัน มันขึ้น low เดี๋ยวมันขึ้น low เดี๋ยวมันขึ้น high คือตรวจวัดอุณหภูมิไม่ได้ กดวัดเข้าไปแล้วมันก็ขึ้น low ขึ้น high นั่นแหละครับ เสียมีปัญหาไม่มีประกัน เออ ผมลืมบอกไป ตัวนี้มีประกันนะ ประกันหนึ่งหนึ่งเดือนอือฮึส่วนประกันโรงงานของเขาคือประกันหนึ่งปี ตามในใบเลยครับผม อ่ายังไงก็ฝากกันไว้ด้วยครับ ตัวปืนวัดอุณหภูมิ CK T หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง และ CK T หนึ่งห้าศูนย์สาม คือของอยู่อีกที่นึง เมื่อกี้เขามาเอาไป เลยไม่ได้เอามารีวิวครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับผม CK T หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง อ้าวสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ขออภัยที่วันนี้ไม่ได้ใส่แมสนะฮะ เพราะว่าในห้องอยู่คนเดียว อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม